เคล็ดลับการทำบุญเสริมดวง ปีพ.ศ. 2566 ให้การเงินปัง ดวงเฮง ได้โชคได้ลาภ ราศีตุลย์ คนที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลย์จะหายใจสะดวกที่สุดในรอบ 7 ปีที่ผ่านมา คุณเหนื่อยมามาก ชีวิตเหมือนกับเดินอยู่ในดงระเบิด ตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่พอก้าวเข้าสู่ปี 66 การเปลี่ยนแปลงก็บังเกิด ชีวิตจะดีขึ้น เพราะดาวมฤตยูที่อยู่กับคุณมานาน กำลังจะเก็บกระเป๋า ย้ายออกจากดวงคุณแล้ว ส่งผลทำให้ดวงมาฟ้าเปิด อุปสรรคคลี่คลาย กลายเป็นความสำเร็จ เคล็ดลับการทำบุญเสริมดวง เมื่อบุญวาสนานำพา ความสำเร็จก็มาเยือน แต่ถ้าจะให้ดีขึ้นไปอีกขั้น ขอแนะนำให้ชาวราศีตุลย์หาโอกาสไปไหว้หลวงพ่อทันใจ อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่า หลวงพ่อทันใจคือพระที่สร้างเสร็จใน1วัน ซึ่งในประเทศไทยก็มีอยู่หลายองค์ ส่วนที่อยากจะแนะนำคือหลวงพ่อทันใจ วัดพระธาตุดอยคำ จังหวัดเชียงใหม่ ถือว่าเป็นหลวงพ่อทันใจที่เป็นที่เลื่องลือในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ หากมีโอกาสไปขอพรจากท่านสักครั้ง ก็จะเป็นมงคลกับชีวิตตลอดทั้งปี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมูเตลูชาแนลด้วยนะครับ